หน้า จำนวน 10,000 บาทโอเค เราเนี่ยทำหน้าที่จัดหางานนะครับให้คุณคณินเนาะ นะครับแต่คุณคณินเนี่ย ยังไม่ได้จ่ายเงินเรานะครับ เราไปหางานให้คณินแต่คณินยังไม่ได้จ่ายเงินเรานะครับเราก็เลยยังไม่ได้รับเงิน นั่นแหละ นะครับอ่ะโอเค เรา ไปหางานให้คุณคณินการที่เราไปหางานให้คุณคณินเนี่ยถือว่าเป็นรายได้ของเราเนาะเรามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้ว นะครับ รายได้ ค่าบริการ โอเคไหม เราไปหางานให้คุณคณินนั่นแหละคือการที่เราไปบริการเขาแล้ว เรามีรายได้แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าเรายังไม่ได้รับ ถ้าเรายังไม่ได้รับเงินจากคณินนะครับคณินก็จะกลายเป็นลูกหนี้ของเรานะครับ ซึ่งคณินก็จะกลายเป็นลูกหนี้การค้าของเรา นะครับเนื่องจากว่าคณินไม่ได้จ่ายเงินเรานะครับคณินเลยกลายเป็น ลูกหนี้นะครับเราสามารถใช้ชื่อว่าลูกหนี้การค้าก็ได้หรือเราจะใช้ว่าลูกหนี้แล้วก็ตามด้วยชื่อนายคณินก็ได้ นะครับอาจารย์ใช้ชื่อกลางๆแล้วกันเนาะลูกหนี้มีเยอะไหมเนี่ยข้อนี้ ไม่มีมีไม่เยอะนะครับก็แสดงว่ามีลูกหนี้อยู่คนเดียวก็ใช้คำว่าลูกหนี้การค้าเลยก็ได้นะครับ โอเค แสดงว่าข้อนี้นะครับเราไปจัดหางานให้นายคณินนะครับเราเลยมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้ว เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะ เราจะมีรายได้ค่าบริการนะครับ เพิ่มขึ้น 10,000 บาท รายได้ทำให้ทุนเพิ่มครับ บันทึกด้านเครดิต แต่เนื่องจากว่าไอ้รายได้ตัวเนี้ยที่มันเพิ่มขึ้น 10,000 เนี่ย มันยังไม่ได้รับเงินดังนั้นเราก็เลยมีลูกหนี้ เพิ่มขึ้นนะครับ ลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้น 10,000 บาท ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตครับ ดังนั้นรายการวันที่15นะครับเราจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตลูกหนี้การค้านะครับแล้วก็เครดิตรายได้ค่าบริการจำนวน 10,000 บาทนะครับ ไอ้ลูกหนี้ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็เพราะว่า คนที่เราไปบริการน่ะเขาไม่ได้จ่ายเงินเราไงนะเราเลยมีลูกหนี้เพิ่มขึ้น นะครับ ดังนั้นรายการวันที่15นะครับเราจะบันทึกโดยเดบิตลูกหนี้การค้านะครับแล้วก็เครดิตรายได้ค่าบริการนะครับจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับไปเมื่อสักครู่ก่อนเผื่อลืมไปแล้ว นะครับวันที่15นะครับโจทย์บอกว่าเราจัดหางานให้นายคณินนะครับยังไม่ได้รับค่านายหน้า นะครับ เราบริการเขาแล้วนะครับแสดงว่าเรามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับแต่รายได้ตัวนี้เรายังไม่ได้รับเงินนะครับเราเลยมีลูกหนี้นายคณินเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวน 10,000 บาทนะครับข้อนี้เราเลยจะเดบิตลูกหนี้การค้านะครับแล้วก็เครดิตรายได้ค่าบริการนะครับเราก็นำมาบันทึกบัญชีนะครับวันที่15นะครับเดบิตลูกหนี้การค้า เราก็อย่าลืมครับเดบิตชิดเส้นครับผม 10,000 บาท เสร็จแล้วเราก็จะเครดิตรายได้ค่าบริการ นะครับ เครดิตรายได้ค่า บริการ 10,000 บาท เสร็จแล้วอย่าลืมคำอธิบายรายการ นะครับนั่นก็คือ ให้บริการจัดหางานแต่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ วันที่15เรียบร้อยนะครับให้